สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม กับพาเดินทางนะครับมารับชม ต่องวดนะครับผม อาจารย์สิงห์นะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบนนะครับมาล่าง เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะครับผม เลขดับสิบครับดับสิบบนล่างกับแม่นท่านผู้ชมแม่นมาหลายงวดนะครับผมครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นก็ให้ด้วยความจริงใจเพิ่นก็อยากให้ถูกสุขูสุคนละพี่น้อง นะครับผมอ่า คอมเมนต์ให้ เขาเรียกว่าให้กำลังใจกันนะพี่น้องนะครับเนาะมาหอดมาถึงแล้วเขาไปหาอาจารย์น้ำกัน นะครับโอ้ให้บนมาล่างเลขวิ่งเลขวิ่งก็เดินดี ครับ
เลขดับก็ดับอยู่
เลขดับกระดับอยู่นะอาจารย์เนาะ ครับเอาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอางวดที่แล้วอยู่ป่ะเดี๋ยวผมผมผมมีงวดที่แล้วอยู่เด้
ฮะ
ให้เพิ่นเบิ่งงวดที่แล้วนำ
อยู่เหรอ
บ่แม่นครับเดี๋ยวเบิ่งใบเก่าก่อนก็ได้อาจารย์
บ่ โอ้บ่มีผม
ของของอาจารย์ใบเก่าบ่มี
ผมมีเอาทีมแล้ว
ทิมแล้ว
อ่าตัวนี้ตัวใหม่ครับ
<laughs> อันนี้ใบไหม
ใหม่เลย
โอ้ให้แล้วบ่ต้องรอจับคู่ให้พร้อม
เออ
อ่านะครับเนาะ
ครับ
ครับเนาะเบิ่งของเก่านำกันท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็นชุดบนนะอาจารย์เนาะ
ครับ
วิ่งบน วิ่งบนหนึ่งให้หนึ่งเก้าอันนี้เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
บ่เจ้าเขียนผิด
อ่าที่จริงเป็นเก้าหนึ่งอาจารย์เนาะผมเขียนผิดที่จริงอาจารย์
เจ้าเขียน หนึ่งอยู่ท้าย
เป็น อ่าหนึ่งอยู่ท้ายอาจารย์ว่าหนึ่งอยู่หลักหน่วยเส้นหลักของอาจารย์มีแคปไปบ่
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่
อ่า เบิ่งของอาจารย์นะครับของอาจารย์
เดี๋ยวที่เจ้ามาถ่ายเลย
อ่านี่ครับนี่ครับ
หนึ่งอยู่ท้ายเออ
อ่าหนึ่งอยู่ท้าย
เออ
อ่าผมผมมันเขียนเป็นหนึ่งเก้าเป็นเก้าหนึ่งเออ
เออนี่นะนี่ของเจ้าเองเลยนี่
นะครับ อันนี้ผมลอกผมลอกไปได้ท่านผู้ชมเด้อ
เออเจ้าลอกผิดเออ
ดับสิบบนดับศูนย์นะครับดับหน่วยบน แปดกับหก นะครับอันนี้ก็ถือว่า ดับแม่น
รับอยู่ครับ
อ่าชุดล่างนี่ครับผม ชุดล่างเห็นป่ะครับผม
นี่ตัวนี้เขาเก้า
อ่าชุดล่างวิ่งศูนย์กับเก้า
เขาเก้า
นะครับมาเก้า
จับแปดหนึ่งออกเก้าหนึ่งเนาะ
ครับผมโอ้จับให้ แปดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ออกเก้าหนึ่ง
เก้านี่เพิ่นจับใส่ตะเก้าศูนย์นี่เก้าศูนย์
เออ ครับผม
ดับสิบล่างเห็นป่ะครับสามกับหนึ่ง
มาเก้า
ดับล่างนะครับหนึ่งมาหน่วยหนึ่งไม่ได้มาสิบนะครับหนึ่งมาแต่มามา มาหน่วย
อืม
คือสิบบ่มา
แต่สีผมมาถูกครับ
นะครับผมโอ้ตามตัวนี้เบ้าเท่าเขียนไปเพิ่นเขียนเป็นหนึ่งเก้า
เพราะ พอผมสั่งมาหนึ่งอยู่ท้ายเบิดนะ
หนึ่งอยู่ท้ายครับที่จริงเป็นเก้าหนึ่งตัวนี้
ครับผม
นะครับแต่บนมาล่างพี่น้องเอา
มันมันมันเป็นโรงราง
อ่า
เออเอาโอเคแต่
ให้ตองวัดเลย
ตัวงวดนี้ว่าสิบ่พลาดแล้วล่ะ
บ่พลาดเลยบ่ครับ
เฮ้เฮ้แล้วมันมั่นใจไหม
มั่นใจครับอาจารย์
ครับมั่นใจงวดนี้
อืม
อาจจะเข้าบนข้างล่างอาจจะได้เฮ่นะ
ครับผมอืม
โอ้ค่ะ
นะครับ
วิ่งบน
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
หลักร้อยแปดหนึ่งสองสาม
ครับ
เพราะมันหลักร้อยกับนาทีเขางวดนี่
ครับ
สามคู่นี้ต้องเล่นครับแปดศูนย์แปดสองแปดสี่
แปดศูนย์แปดสองแปดสี่
กันไว้หน่อยๆจะเก้าแปดหกศูนย์
ครับ
ดับเอามาไว้พยายามมันพลาดจากแปดเป็นเจ็ดศูนย์เกิดมันดับอยู่
อันนี้ดับบ่ครับ
ดับครับ หลักเกตดับหลักสิบดับสิบหน่วยเลย
ละ อ่าเจ็ดสิบหน่วยโอ้เข้าเจ้าเข้าเจ้าคือดังเจ็ดมากเด้อาจารย์
เออ เกตเกตมาล่าง
หวยอาจารย์เข้าเจ้าให้ดังเจ็ดเด้
บอกของผมดับเกตสิบหน่วยเออดับเกตบุญสิบหน่วยเลยนี่
ดับเจ็ดบน แต่เอาเจ็ดศูนย์ขึ้นมากัน
การซื้อพอเกิดดับอยู่
เอา
เกิดพลาดแปดศูนย์มาเกตศูนย์ครับ
เอาธรรมดาดับหลักสิบของอาจารย์แม่นเด้
แม่นแม่นแม่น
ดับมาหลายงวดเลยเด้ครับสามงวดสี่งวดตั้งแต่
รายงวดแล้ว ครับ แต่ว่า
ผมมาหาอาจารย์ตลอด
แต่ว่าเกตมาแห้ง เกตมาลาง <laughs> เมื่อกี้กับเก้าหนึ่งลางนี่
ครับ
เออ
อ่า
งวดนี้กับเกตมาลางเอา
ดับหน่วยบนเจ็ดกับเก้าดับสิบบนเจ็ดกับสาม
ครับ ครับ
ดับทั้งหน่วย
ครับ
ดับทั้ง สิบ เจ็ด สาม
ชุดนี้ชุดก้อนน่ะสองแปดก็อยู่เมื่อเมื่อกี้เนี่ยศูนย์ศูนย์ทั้งสองสูตรก็อยู่
ครับ ครับ
งวดนี้สองสูตรก็ได้เจ็ดกับสาม
ครับผม
ก็จะอยู่อีก
เน้นแปดศูนย์
เออ ครับเม็ดเดียวครับตัวนี้ผมหลักร้อยใส่ แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ สามแปดศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์จับใส่เต็มสูตรหลักร้อย
เอาอาจารย์
ตอนเม็ดเดียวแปดศูนย์ครับ
ศูนย์กับเก้านี่บ่เด่นบ่คือไปเด่นแปดคักแต่
เลขเรียนสามตัวมามาประมาณสองตัวครับ
มาสองตัวผมมานี่แล้วผมมาอาจารย์
ครับ นะ
จะมาเก้ามาเก้าศูนย์อีกงวดเลย
โบแน่ครับแต่ว่าผมมั่นใจแปด
อืม ครับผมมั่นใจแปด
เอา ครับผม
อ่า
นี่แหละ
อ่า
แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ สามตัวต้องเล่นครับ
ครับ
ตัวนี้แปดศูนย์ครับ
ครับ
ใครจะได้ไลค์ก็เอาลักร้อยใส่ครับ
อ่า
เม็ดเดียวแปดศูนย์เรียกดับดับอยู่ครับหลายงวดแล้ว
ครับผม อ่านี่ชุดบน
ครับเอาล่างมาเนี่ย
ชุดล่าง
เกียนมาล่าง
อ่า เอา
<laughs> ดันบนดันมาล่างเอ๊ะ
อันนี้อยุอาจารย์ <coughs> เอวิ่งล่างสี่กับหก
ครับ
อ่า
วิ่งล่างสี่กับหก มั่นใจสี่สาม สี่สี่ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สี่
ครับ
สี่สองลองหนึ่งหก สามแปด แปดหกแต่ว่าให้เน้นอยู่ในเล่า
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี้ ให้เน้นภายในสามตัวนี้ครับ
ครับ
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดให้เน้นสี่หก
ครับ
สี่เจ็ด สี่แปด ตัดลงมาเหลือสองตัวแขนๆเหลือสี่เจ็ดกับสี่หกครับ
ครับ
ระหว่างสี่เจ็ดกับสี่หกดิฟันสี่เจ็ดหนักๆเลยครับ
ฟันสี่เจ็ด
สี่หกเอาล่องลงมา
ครับ
เลขอยู่นี่เลนสี่หกกับสี่เจ็ดครับ
อืมสี่หกกับสี่เจ็ด
วิ่งสี่มาหลักสิบครับล่าง
วิ่งสี่มาหลักสิบ
เออ
ดับสิบล่างศูนย์กับแปด
ดับเอาอยู่ เออเมื่อกี้สามกับหนึ่ง
ศูนย์นี่มาหน่วยได้
มาหน่วยได้
ล่างศูนย์มาหน่วยได้
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
มาหน่วยได้แต่มาสิบบ่ได้ดับตัวนี้ก็ดับมาเง่าครับ
อืม อ่า ครับ
อืมก็น่าเล่นครับ
นะครับ
แต่ว่าเลขคนนี้นี่ละมันใจแห้งที่สุดคือสี่เจ็ดล่องสี่หกแค่นั้นน่ะ
อ่า ถ้าเจ็ดมาล่างนี่ก็คือมา มาสี่เจ็ดเห็นไหมครับผม
มาสี่เจ็ดเลยครับ
เอาติดเจ็ดคู่เดียวของอาจารย์นั่นที่สี่เจ็ดเนี่ย
คู่คู่เดียว
อ่า
แล้วก็มันใจห้อง
ครับผมมันใจความ
เออ
อืม
เออตัวนี้เอาจักแสนซะตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เอาจักสองสามหมื่นก็ได้
<laughs>
เออมั่นใจมั่นใจ
อืม มั่นใจอาจารย์ว่าท่านผู้ชม
ครับ ที่เฮ็ดมานี่มั่นใจงวดนี้เพราะว่าเดือนธันวามันเคยหมันนะ
อืม ครับผม เคยโชคดีมาอาจารย์
เออเมื่อกี้ผมก็ได้เก้าหนึ่งอยู่บ่หลาย
แม่นบอก
เออกันกันล่างไว้ลงล่างให้ดี
อืม เห็นบอกคุยเมื่อนั้นผมคุยกับอาจารย์อยู่ที่ว่าเก่าหนึ่งมาแห้ง
ไม่แห้ง
เออก็ว่าเอ้ากับตรงกับเลขอาจารย์อยู่ดิเพราะว่า
ผมว่าผมว่าเลขวันศุกร์มันมีเจ็ดแปดเก้าวันนี้ผมเด่นหนึ่งผมจะเอาหนึ่งเสียบ
อืม อืม อ่า ครับ คุยกับอาจารย์ผม
หนึ่งมาได้คือสิมาได้แค่หลักหลักหน่วยผมว่า
เอา ลูกอะลูกอาจารย์กับฝันแม่นเด้
เออ
ฝันเห็นผู้หญิงมี
เออ
เอาไว้เอาผู้ชายมันเป็นมันมีหนึ่งกันไหมมันเป็นหนึ่งอ่า
เออ มีหนึ่งเออมันก็ว่าอยู่มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
เออ
เนาะอาจารย์มันนั้นว่ามีหนึ่งเด้อ
มัน เออ
อืม
มันเป็นกรรมของเขานะแต่กรรมมันก็เป็นเก้าเนาะ
เออ อืม
จะตีมั่วไปได้ว่า
อืม
เออ
แต่ว่าก็คุยกับอาจารย์อยู่ว่าเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งของอาจารย์ตรงกับผมผมอยู่ด้วยความฝันอาจารย์ว่าผมมักตัวใดมาโอ้กับความฝันผมกับเก้าหนึ่งเก้าหาแต่ว่าผมนักเก้าหา
แมนแมน
เออคุยกับอาจารย์อยู่เก้าหนึ่งผมกับได้อยู่
เออ เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าห้า
เออเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหานั่นนะอาจารย์อืมแต่ว่าผมว่าผมน่ะมักเก้าหาครับ
เออแมนแมนแมน เออพอเลขสีมีเก้า
อืม เลขสิมีเก้า
ครับผมเออ
เออ แต่ว่าโอ้ยตรงกับของอาจารย์เนอะอาจารย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบนนี่เก้าหนึ่งนี่
เออ
อืมมาเก้าหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้มั่นใจเอง
เอาชุดล่าง
สี่เจ็ดครับ
ชุดล่าง สี่เจ็ด นะครับวงให้เม็ดเดียว สี่เจ็ด ถ้าเต็มชุดแคปหน้าจอไปเบิ้งนะพี่น้องเด้อเต็มชุดอาจารย์ถึงดับสิบล่างนะครับผม
เอาสิ
อ่า
เอาแผ่นสรุปไปเบิ่งน้ำเอาเอา
แผ่นสรุปนี่เลยนะครับเนาะ
มันจังบ่ไล่ตา
อ่า สรุปบนล่าง
เออ
ครับ
วิ่งแปดเก้าศูนย์จับไปที่แปด
ครับ
แปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเก้าแค่สี่ตัวครับ
อ่า
ตัวเด็ดตัวเดียวคือแปดศูนย์
ครับ
หลักร้อยจับใส่เลยครับ
ครับ
ล่างอีกสี่ล่างกับสามชุดครับ
ครับ
วิ่งล่างสี่กับหกจับไปที่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด
ครับ
เม็ดเดียวสี่เจ็ดล่องสี่หกเหรียญสองคู่ครับ
ถ้าเป็นผม สี่แปด ตัดพี่น้องเอาแต่ สี่หก กับ สี่เจ็ด
เหรียญสองคู่นี่แหละสี่หกสี่เจ็ดนี่แหละ
ครับผม
เออ
แคปหน้าจอนี่พี่น้อง
เออ
ชุดนะครับบนล่างนี่ครับตัดมาให้แล้วคัดมาให้
ชุด ชุดตัด โบหลาย
ครับอืม
เออเอาแคบหน้าจอเลย
ครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เต็มชุดไปไว้น้ำท่านผู้ชม
บนสี่ล่างสามครับ
บนสี่
บนสี่ชุดล่างสามชุด
สี่ชุด แต่ว่าศูนย์เจ็ดนี่ยังไงอาจารย์ยันมันลอยมาบ่ตัวดับนี่
ย่านลอยมาเกิดมัน บ่อยู่นะ
เกิดดับบ่อยู่พี่น้อง
ดับบ่อยู่
อาจารย์บอกว่ากัน
ตัวมันใจว่าอยู่เกตบ่มาบน
กันศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์
กัน กันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
อ่า
เพราะตัวกันต้องกลับไปเด้
กันไว้น้ำนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวกันคืออาจารย์ว่าถ้าดับไม่อยู่นะครับเพราะว่าดับเจ็ดบนดับทั้งสิบทั้งหน่วยอาจารย์เพิ่นว่าเพราะว่า
เออ เออแค่แค่นั้น
ห้าดับบ่อยู่นี่ครับผม
ดับสิบบนดับหน่วยบนดับที่เจ็ดครับ
ครับ
แล้วก็เคยดับมาเง่าเลยครับ
อืม
เกิดดับอยู่มันจะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดทันทีเลย
ครับผม
แต่ว่าเอาตัวแปดศูนย์นี่เป็นพระเอกมาแทน
ครับ
ให้เน้นตัวเน้นคู่เดียวนี่ ล่างกับคู่เดียวนี่ครับ
ครับ
ล่องสี่หกแค่นั้นแหละ
ครับผม
บนแปดศูนย์ล่างสี่หกสี่เจ็ด
ครับ
สามตัวต้องเรียนบนล่างครับ
อืม
นี่แหละ แปดศูนย์ สี่เจ็ด สี่หก
ครับ
เลขโบราณตัวครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเขาตัวนี้กับหลักร้อยต้องทำงานทันทีเลย
ครับ
ถ้าแปดศูนย์มาหลักร้อยทำงานเลย
หลักร้อยคือแปดหนึ่งสองสามศูนย์นะครับหลักร้อยมีสี่ตัว
เออ ครับ
แปดหนึ่งสองสามศูนย์นะครับผมจับใส่ผู้ใดมัก แปดสองก็จับหลักร้อยใส่ท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์เน้นให้แปดศูนย์คู่เดียว
ครับ
นะครับ
อ่า
เก้าแปดนี่ตัวกันบ่อาจารย์
ก็แปดตัวกันครับ
หกศูนย์นี่คือติดศูนย์เนาะ
ครับ
เจ็ดศูนย์นี่ก็ติดศูนย์ตัวเด่นของอาจารย์นะครับวิ่งบน
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้ครับอันนี้ชุดเต็มชุดเต็มบน
ชุดเต็มบน
อันนี้ชุดเต็มล่างนะครับชุดเต็มบนชุดเต็มล่างนะครับผม
เต็มล่างเต็มบน
อ่าวงกลมให้เม็ดเดียวทั้งบนทั้งล่าง นะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดอ่ารวมนะฮะใช้อาจารย์ชุดรวมเนี่ย นี่ครับชุดบนล่างนี่ครับอาจารย์คัดมาให้แล้วอันนี้คือชุดคัดให้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้เม็ดเดียวคือเก่า
ไม่เดียว
นะครับจับคู่กันน้อยลง
ครับ
เลขวิ่งนะครับบนแปดเก้าศูนย์เด่นที่แปดนะครับแต่ว่าเน้นทั้งสามตัวด้วยพี่น้องเด่นทั้งสามตัวเน้นให้ตัวเดียวคือแปดนะครับแปดศูนย์คู่เดียวล่างสี่กับหกนะครับเน้นสี่นะครับ อ่าสี่เจ็ดเม็ดเดียวท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอ เอาครับ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่างวดนี้คือจะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะอาจารย์
ผมว่า ท่านว่ามันขึ้นมันนะ
อ่าเอาใกล้ๆก็จะมาหาอาจารย์ที่เก่าเลยท่านผู้ชมมายามที่เก่าเนาะอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวมามาหยามๆมึงหาได้เรื่องฟันดี
อ่าครับผมเอาขอบคุณอาจารย์ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจกันด้วยพี่น้องเด้อครับสวัสดี
ครับครับสู้ๆ
คลิป
ครับ
มันๆครับ
หน้าค่ะ